สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุขรัตนบริขารพระวัดป่า วันนี้จะขอนำเอา โอวาทธรรมคำสอนขององค์หลวงพ่อสมภพโชติปัญโญ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง หัวข้อธรรมะวันนี้ ถ้าจิตบริสุทธิ์ ความดีงามก็จะ ตั้งมั่น จะมีเนื้อหาสาระในธรรมอย่างไร ก็ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณขณะนี้ ผมอาจารย์ไผ่ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ธรรมะเพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรมกันทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ไผ่ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว กราบนมัสการพระมหาเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิก ผู้ร่วมพรหมจารย์พรหมจรรย์ทั้งหลายด้วยความเคารพนับถือความเลื่อมใส ทุกๆรูปทุกๆองค์ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ เวลาของเราล่วงเลยมาถึงตีสี่สี่สิบนาทีแล้วกาเหว่าเร่าร้องบอกสัญญาณว่าวันใหม่จะมาถึง เสียงนกยูงขันสนั่นพงไพรเป็น เสียงบอกสัญญาณวันใหม่จะมาถึง ยัสสะรตาวิวสาเนอายุอัปปะตรังสยานคืนก็เคลื่อนคล้อยชีวิตก็น้อยเข้าไปทุกทีทุกทีทุกที ใกล้ตายเข้ามาทุกทีท่านทั้งหลาย วันนี้เป็น วันที่สี่แล้วที่เราได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญภาวนาอยู่ด้วยกันมา ผ่านพ้นไปแล้วยกที่หนึ่ง ผู้ที่อยู่ทนมาถึงวันนี้ก็ถึงจุดที่เรียกว่า พอจะจับจุดอะไรได้แล้วพอจะทรงตัวได้บ้าง เข้าสู่ยกยกที่สองคือตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันพรุ่งนี้ ใน ยกกลางๆนี้จะเป็นยกที่เราจะต้องปรับปรุง ปรับปรุงจิตใจปรับปรุงความเป็นอยู่ อะไรต่ออะไรให้มัน หาอุบายที่สอดคล้อง สอดคล้องกับจริตกับนิสัย รู้สึกว่ามันดีขึ้นมันดีขึ้นทุกวันทุกวัน แม้แต่การตักอาหารการขบฉัน ทั้งพวกนักปฏิบัติธรรมนี่พร้อมแล้วเข้าที่แล้ว ทางโรงครัวก็ยังผิดพลาด ก็วันนี้คงจะปรับพอดีกันเมื่อวานตักอาหารพอดีพอดีน่ารักสามเณรก็ดีครูบาอาจารย์ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งหลายก็รู้สึก ความเป็นประมาณความพอประมาณของตนเองได้ ไม่ล้นไม่เหลือทั้งโรงครัวก็ไม่ขาดแคลนแต่ก็ช้าตรงที่เราตักอาหาร มันแถวน้อยวันนี้บุญเกิดมีขึ้นมีเต็นท์ออกมากลางเราก็คงจะเร็วขึ้นแล้วคงจะต้องจัดโต๊ะอีกอันนี้เราเห็นได้ว่า ความถูกต้องก็เป็นครูความผิดพลาดก็เป็นครู เอาประสบการณ์นั้นแหละมาเป็นเครื่องสั่งสอน โดยเฉพาะในทางพุทธศาสนานั้นเอาความทุกข์เอาปัญหานี้แหละมาเป็นครูบามาเป็นอาจารย์ ความดับทุกข์มีได้ในความทุกข์ จะดับทุกข์ตรงที่ความทุกข์มันมีไม่ใช่หนีจากทุกข์หนีไปไหนก็ไม่พ้นทุกข์โคตินาทุกขปเรตา ความทุกข์อย่างเอาแล้วความทุกข์ เป็นเบื้องหน้าแล้วพ้นจากปัญหานี้ปัญหาใหม่ก็รออยู่ความทุกข์ใหม่ก็รออยู่ เพราะฉะนั้นเรามาที่นี่เพื่อจะ หาทางออกจากความทุกข์นั่นเอง เพื่อจะไม่ให้มันมีเหลืออยู่เบื้องหน้าไม่ให้มันหยั่งลงก็ค่อยๆหาช่องทาง ปัญหาใหญ่ๆของสังคมหรือปัญหาของแต่ละคน ถ้าเราพยายามใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาปรับปรุง adjust ปรับปรุง หาวิธีหาอุบายที่สอดคล้อง มันก็จะดีขึ้น เมื่อวาน กับวันนี้จะต้องไม่เหมือนกันวันนี้จะต้องดีกว่าเมื่อวาน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าของเราท่านจึงตรัสคำหนึ่งว่าวิสังหราหารังเอเก เอกเจนันจะโอสถัง ยาพิษอันร้ายแรงของคนหนึ่งผู้หนึ่งกลุ่มหนึ่ง แต่มันกลายเป็นยาเป็นโอสถเป็นยารักษาโรคอันประเสริฐ ของคนอีกผู้หนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งคือความฉลาดและความไม่ฉลาดมันผิดกัน เพราะนั้นผู้ผู้ฉลาดได้ประโยชน์หมด อัปปมัตโตอุโภอเถ อธิกันห้าหิปันดิโต บัณฑิตผู้ไม่ประมาทในธรรมสามารถถือเอาประโยชน์ได้ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูก ถ้าผิดก็ปรับปรุงถ้าถูกก็จะสงวนจะรักษาจะกระทำต่อไป รู้สึกว่าเราเดินทางมาเข้าที่เข้าทางผ่านยกที่หนึ่งปีนี้เข้าที่ได้เร็ว และพวกเราก็อยู่กันเป็นจำนวนมาก ทีนี้ก็มาถึงยกที่สองจะต้องมาปรับปรุงทางจิตให้ยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการปรารภความเพียรอาตมารู้สึก ดีใจอนุโมทนาสาธุการทั้งคนหนุ่มทั้งคนเฒ่า ระดับคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณพ่อคุณแม่ระดับ น้องนุ่งระดับลูกหลานคนหนุ่มคนสาวก็มีที่สนใจ ผู้ใดที่ยังหนุ่มยังแน่น ได้รู้สึกมาร่วมในกิจกรรมเช่นนี้มาขวนขวาย หาเส้นทางแห่งชีวิตที่ดีงามอย่างนี้ ถือได้ว่าผู้นั้นมีกำไรมีกำไร เมื่อกี้เราได้สวดภัทเทกรัตตะ สุตตคาถาเป็นบทเพลงของพระอริยเจ้า ที่มีความหมายลึกซึ้งกินใจแม้จะสั้นๆคำว่าคาถานั้นไพเราะนะ ถ้าลงท้ายว่าคาถานั้นแปลว่าบทกลอนบทกลอนของภาษาบาลี แต่พวกเราถ้าภาษาก็เข้าใจว่าจะเป็นของดี เอามาเสกเอามาเป่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะเป้าหมายของมันเป็นบทกลอนเพื่อให้จำง่ายคนสมัยโบราณเขาไม่ค่อยได้หนังสือ เขาจะพูดอะไรให้มันคล้องมันจองเพื่อคนไม่ได้หนังสือนั้นมันจะจำง่ายและเข้าใจ ภัทเทกรัตตคาถานี้พระพุทธเจ้าแสดงสอน มีคนเป็นจำนวนมากที่ได้ฟังภัทเทกรัตตคาถานี้ เปลี่ยนทัศน คติทางชีวิตออกมาบวช เป็นจำนวนมากคือเห็นว่า อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวจุดไคลแม็กทลิกมันอยู่ตรงนี้ ครั้งแรกท่านก็อธิบายถึงเรื่อง อดีตที่มันผ่านไปแล้วอย่าละห้อยหา อดีตเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วย่อมไม่ยอมไหลกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นหวานเป็นชื่นเป็นขื่นเป็นขมเป็นรักเป็นชังเป็นสุขเป็นทุกข์ เราไม่ต้องอ้อยอิงอาลัยอาวรณ์กับมันมันเหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วย่อมไม่ยอมหวนกลับคืนมา เหมือนบัญชีที่สูญแล้วแทงขาดศูนย์ไปได้เลย คำว่าอ้อยอิงอยู่ในจิตในใจเรียกร้องร่ำหาซึ่งความหวานชื่นที่เคยผ่านมาก็ไม่สามารถเรียกร้องมาได้ ก็กลายเป็นความโทมนัสปริเทวนาจิตใจ แห้งเหี่ยวอะไรหา ร้องห่มร้องไห้คนเราเป็นทุกข์เพราะเรื่องความหลัง เป็นทุกข์เพราะเรื่องของอนาคตเป็นทุกข์ล่วงหน้าทุกข์ฟรีๆเรียกว่าสิ่งนั้นยังไม่มาถึงกลุ้มใจไว้รอคอยว่าจะทำอย่างไรจะทำอย่างไรจะทำอย่างไร วาดภาพอุปสรรคไว้ขัดขวางตนเอง อย่างเช่นปฏิบัติธรรมอย่างนี้วาดภาพไปก่อนไหม พาตื่นแต่เช้าๆตายแน่ๆเลยเราจะทำได้ไหมนั่นๆๆไปแล้วไปสู่อนาคต เพราะนั้นท่านจะบอกว่าอนาคตนั้นก็ยังไม่มา สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเป็นไปได้ แต่สิ่งที่มันจำเป็นที่สุดคือเดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้เราไม่สามารถรับประกันได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ มันเป็นความเพ้อฝันไปลมๆแรงๆเรารับประกันตนเองไม่ได้ จึงไม่ควรเป็นทุกข์ล่วงหน้า เป็นทุกข์ฟรีๆกับ ปรากฏการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่ต้องกลุ้มใจล่วงหน้าปัญหานั้นจากปัญหาใหญ่จะกลายเป็นปัญหาน้อยๆธรรมดา ทีนี้สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือปัจจุบันเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวนี้ถ้ามันเกิดความกลัดกลุ้มขึ้นมาเกิดปัญหาทางใจขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตเรื่องในอนาคตพึ่งขจัดมันออกไป ลืมความเศร้าลืมความหลังชีวิตข้างหน้ามีจุดหมายปลายทางควรค่าแก่การหัวเราะ ในขณะเดียวกันจะต้องรู้เท่าทันปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลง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  แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าปัจจุบันมันยังไม่อยู่คงที่ ให้เข้าใจปัจจุบันนี้ว่าตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปัง ตังวิธามนุโพลหเย เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าปัจจุบันนี้มันเที่ยงแท้แน่นอนไหมมันเปลี่ยนไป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  ถ้ารู้อันนี้มันจะรู้ยาวไปถึงสิ่งที่เรานึกคิดใฝ่ฝันรักและปรารถนาในวันข้างหน้า มันอาจจะเป็นไปได้สิ่งที่เรานึกคิดใฝ่ฝันรักและปรารถนามันมาก่อนนั้น มันอาจจะเป็นไปได้ที่มันจะเลื่อนลอยห่างไกลออกไปสุดที่เราจะเอื้อมสอยไขว่คว้าเอามาเป็นของเรา เราเพียงแต่หวังเป็นยาเป็นอาหารให้แก่ใจเรียกว่ามโนสัญเจตนาหารเท่านั้น แล้วก็อาจจะเป็นไปได้สิ่งที่เราไม่เคยนึกคิดใฝ่ฝันรักและปรารถนามันมาก่อนมันจะเข้ามาสู่ชีวิตจิตใจของเราอย่างชนิดแยกตัวไม่ออกจากมัน ทางที่ดีที่สุดก็คือปรับจิตใจที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแต่ปัจจุบันนี้จะจัดการให้มันดีให้มันมีความทุกข์น้อยลงน้อยลง ตื่นขึ้นมาเทศให้ตนเองฟังว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะทุกข์ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะคืนขมระทมทุกข์แต่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพมีศักยภาพจะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ถ้ามันประมาทนะ ส่วนมากเรามักจะประมาท ประมาทแล้วก็เมา เมาแล้วก็ประมาทอยู่ด้วยกัน เรารับศีลข้อที่ห้าว่ามัชฌะปมาทัฏฐานา เมาแล้วเป็นที่ตั้งความประมาท เมาชีวิตปิดสิ้นลืมตาย เมาตัว ว่ายังผึ่งผาย ยังหนุ่มยังแน่น เมาผัวเมาเมียเมาความรักจนลืมพ่อหลงแม่ เมาอำนาจล้างโลกแหลกสลายเข็นฆ่าใครก็ได้ที่มาขวางหน้าในสิ่งที่ตนเองหวังเอาไว้และตนเองมีอำนาจ เข็นฆ่ากันทุกวันนี้เพราะคนเมานะเมาก็เพราะประมาทประมาทก็จึงเมา เมาชีวิตจนลืมเป็นลืมตาย ที่นี่มันก็เลยมีจุดไคลแม็กซ์ลิกตรงที่ความตาย เอาความตายมาคู่ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าว่าอัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว สุเวแปลว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มรณังสุเวความตายจะมาถึงวันพรุ่งนี้เราไม่อาจจะรู้ได้ ถ้าคิดถึงวันพรุ่งนี้มันยังไกลอาจจะตายก็ได้ถ้าอย่างนี้ความเมามันจะส่างลง ผู้ภาษาภาคอีสานว่าสวงวะ แบกนักอันตึงพวกคนหอบความตายสวงวะ โอ้สิไปอยากได้ยังกระดอกกระเดือยแท้จังนอนก็สิตายตัวนี้มา สวงวะ อย่างนี้มันเมามันจะลืมเป็นลืมตาย ในสมัยพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมา ในโลก วันแรกๆปฐมนิเทศเราได้พูดกันว่ายุควิมุตติยุคนะ ยุคแรกยุคหลุดพ้นต่อมาก็มาถึงสมาธิยุคยุคแห่งการเจริญสมาธิ ต่อมาก็มาถึงศีลยุคยุคแห่งการรักษาไว้เพียงรูปแบบต่อมาก็มาถึงสุตตยุคยุคแห่งการศึกษาเราเรียนตีความคำสั่งสอนยุคสัทธรรมปฏิรูปต่อมาก็มาถึงทานยุคยุคแห่งการให้ทาน ผู้ให้ทาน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 ผู้รับทานมีกิเลสมากขึ้นเรื่อยๆจึงอยากได้อีกเรื่อยๆจึงหาวิธีให้กันทานมากๆขึ้น ไม่ดึงกันเข้าไปสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมมันก็เลยไม่แน่นแฟ้นไม่มีราก พอจะเรียกไปปฏิบัติธรรมไม่เอากลัวแต่ชวนให้ทานทานได้เป็นแสนเป็นล้าน พอเอิญไปปฏิบัติธรรมพ่อปานส่วนไปขาปานจูงหมาลงน้ำแกงถอยหลังจากจาก แต่ทีนี้ถ้าก้าวหน้ามาถึงขั้นปฏิบัติธรรมแล้วมันทำอย่างไรก็ได้ จิตใจมีศรัทธามีปัญญามั่นคงจะรู้จักประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์สังคมไม่ต้องบอกก็จะทานเอง เป็นทานที่บริสุทธิ์ทานเกิดมาจากปัญญาศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา ในสมัยพุทธเจ้านั้นต้องถือว่าสมัยที่ ที่ คนทั้งหลายมีบารมี เพียงพอ เหมือนพวกเรากำลังสร้างบารมีอยู่ในขณะนี้วันนี้ยังไม่เต็มแต่เราเพิ่ม จิตใจของเรานี่อย่าลืมเราสั่งสมสิ่งใดไว้จิตใจนี่ก็จะมากด้วยสิ่งนั้น ไม่ว่าความดีไม่ว่าความชั่ว เมื่อเราตายไปถ้าเราไปเกิดใหม่สิ่งที่เราสั่งสมไว้ในจิตในใจมันก็จะตามไป มันก็จะตามไป เราไม่สามารถที่จะลบล้างสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆบางคนเขาสั่งสมบุญชนิดเพื่อจะเกิดมาเพื่อจะเป็นคนรวยแม้เขาจะเป็นลูกยาจกคนขอทานเขาก็ต้องรวยของเขาจนได้ เพราะเขาสั่งสมสิ่งนี้มา บางคนแม้แต่พ่อแม่จะขี้ริ้วขี้เหร่เขาก็ต้องสวยจนได้ บางคนแม้พ่อแม่จะร่ำรวยแค่ไหนเขาเกิดมาเขาก็ไม่สามารถรักษาสมบัติของพ่อของแม่ไว้ได้เขาต้องจน เพราะบาปเพราะกรรมที่เขาสั่งสมไว้ ทีนี้บางคนแม้จะพ่อแม่ทุกข์ยากลำบากขัดสนยากจนกินอดกินอยาก กินข้าวเหนียวจิ้มปลาจ้ำปลาแดก แต่ก็ไม่สามารถที่จะห้ามเขาให้ให้ให้เป็นคนฉลาดไม่ได้ ลูกชาวไร่ชาวนาจบประโยคเก้าพุทธศาสตร์บัณฑิตอันดับหนึ่งลูกเศรษฐีเรียนหนังสือสู้เขาไม่ได้กินดีอยู่ดีอย่างนี้มันก็มีเพราะเขาสั่งสมปัญญาเอาไว้ ในที่สุดเมื่อเราสั่งสมสิ่งนี้ก็จะไปถึงจุดที่มันสุกงอม ผู้ภาษาสมัยนี้ว่ามันสุกงอม บารมีมันเต็ม บารมีบารมีบารมีนั่นนะแปลว่าการสั่งสมให้มันเต็ม perfect perfection perfection ความเต็มความสมบูรณ์โดยการสั่งสม ทีนี้เราสั่งสมสิ่งใดก็มากไปด้วยสิ่งนั้น สั่งสมการฟังการศึกษาก็มากไปด้วยสติปัญญา สั่งสมสมาธิก็มากไปด้วยสมาธิเกิดมาชาติใหม่ พอได้ยินเสียงเรียกเสียงเอิ้นว่าไปปฏิบัติธรรมแม้แต่ยังหนุ่มยังน้อยก็ต้องไป เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีเชื้อเยื่อใยอยู่ภายในตั้งแต่ปุเรนชาติปัจฉาชาติมาแล้ว มันมีเชื้อให้มันงอกงามเหมือนบัว บัวอยู่ในน้ำเมื่อน้ำแห้งมันก็ตาย คนไปขุดเอาหัวบัวเอาเง่าบัวมากิน ดินแตกมาแหงงัดขุดหาเหมือนมันตายหมด แต่พอฝนตกมามีน้ำนิดเดียวบัวก็ออกใบมา เหมือนกับคนที่สั่งสมสิ่งใดไว้เมื่อสิ่งนั้นได้รับเหตุได้รับปัจจัยสิ่งนั้นจะงอกงามขึ้นมา ท่านสังเกตเห็นพวกฝรั่งที่อยู่ไกลๆเห็นไหม มาจากแคนาดามาจากอิสราเอล ท่านเหล่านี้ต้องมีบุญ meritorious action in the past before บอกภาษาฝรั่งว่ามีมีการกระทำไว้แต่ก่อนได้สั่งสมไว้ เกิดมา ท่ามกลางวัฒนธรรมซึ่งแตกต่างกันเหมือนฟ้ากับดิน แต่ทำไมจึงต้องมาอยู่กับพวกเรามาปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวจนมงจักเป็นไผเลย เห็นแต่หนอนตัวขาวๆหัวดำๆหนอนฝรั่งหนอนไทยหนอนลาวหนอนเขมรไปนำกันเบิดหมู่คือกัน บุคคลเหล่านี้ได้สั่งสมบุญไปตั้งแต่ก่อน มันจึงเต็ม ในสมัยพุทธเจ้านั้นคนที่เกิดทันสมัยนั้นถือว่าโชคดีมาก เกิดทันพระพุทธเจ้าโชคดี ได้ร่วมสมัยกับท่าน และได้สั่งสมบุญบารมีไว้ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมพระอริยเจ้าพระอรหันต์แสดงธรรมไม่ได้มาก เขาฟังนิดเดียวเขาก็เข้าใจเกิดสะดุดใจเปลี่ยนแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตใหม่ ภัทเทกรัตตคาถาที่สวดเมื่อกี้เนี่ย เพียงแค่นี้สั้นๆเนี่ย ทำให้คนออกไปบวชมากเลยเพราะในสมัยนั้นเขากำลัง หาทางในประเทศอินเดียสมัยนั้นเป็นความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางวัตถุ และว่าจิตใจกำลังรุ่งเรืองด้วยปรัชญา อย่าลืมว่าคนปฏิบัติธรรมนี้ต้องมีความพร้อมความเป็นอยู่ก็พร้อมอย่างพวกเรามานี้ก็พอจะมาได้จึงมา บางคนเขาอยากมาแต่เขาไม่พร้อม มีปัญหามากไม่พร้อมปัญหาจากภายนอกปัญหาจากภายในกิเลสตัณหาผูกพันอยู่ บางคนนั้นอยากจะสลัดแอกอยากจะสลัดภาระที่ผูกพันมาปฏิบัติธรรมแต่ก็ทำไม่ได้ บางคนมีภาระน้อยแต่ก็มีสิ่งที่ผูกพันภายในใจเองมากก็มาไม่ได้ คนที่มาอย่างนี้ถือว่ามีความพร้อมพร้อมที่จะก้าวเดินออกมาจากจุดที่ตนเองยืนอยู่มาสู่ถนนสายนี้เพื่อจะฝึกฝนอบรมตนให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ไม่หวั่นเกรงต่อความทุกข์ยากลำบากนานาประการ ทีนี้ในสมัยพระพุทธเจ้านั้นเขาก็ผอม คนเกิดในสมัยนั้นผอมมาก ถ้าเราอ่านพระไตรปิฎกเราจะเห็นว่าเมืองอินเดียสมัยนั้นกับเดี๋ยวนี้ห่างไกลกันมากเหมือนฟ้ากับดินคนสมัยนั้น แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ อย่างรัฐปัญจาบสระเสนะอะไรพวกนี้มีแต่ทุ่งเขียวขจี ต้นไม้ภูเขาเขียว น้ำท่าสายธารทรัพยากรสมบูรณ์ น้ำไหล จากซอกเขาห้วยเล็กแควน้อยไม่ขาด เพราะถ้าเราไปอินเดียเราจะมองเห็นภูเขาหิมาลัยอยู่ทางทิศเหนือสูงตระหง่านจดฟ้าหิมะปกคลุมขาวโพลน พอลมมาจากอินเดีย พัดมาเราก็หนาวเพราะมันพัดเอาไอน้ำแข็งจากภูเขาหิมาลัยมา แม่น้ำทุกสายหลั่งไหลซอกซอนออกมาจากซอกเล็กซอกน้อยของหิมวันตบรรพต หลั่งซึมซาบอาบรดหลั่งไหลคดเคี้ยวซอกซอนกระแสธารมาอย่างไม่ขาดสายจากภูเขาหิมวันสู่ทะเลสู่แม่น้ำคงคาสารภูอจิระวดีมหิ ทำให้การเพาะปลูกทางเกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์คนในสมัยนั้นจึงไม่ค่อยยากไม่ค่อยจน เมื่อร่างกายได้รับปัจจัยสี่เพียงพอจิตใจก็ต้องแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าจิตใจสิ่งที่ดีกว่าทางกายที่จะหามาได้ด้วยปัจจัยภายนอก คนอินเดียในสมัยนั้นเขาจะถามจะค้นหา ว่าทำอย่างไรหนอมันจะไม่ตายเนี่ยสำคัญที่สุด เอาความตายมาเป็นประเด็น ที่จะนำไปสู่ลัทธิอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นลัทธิใหญ่ๆดังๆร่วมสมัยปูรณกัสสปะมัคคลิโคสารอสิทธเกสกัมพลนิคนนาถบุตรสัญชัยเวรัตบุตรปกุฏฐกัจจายนะ ไม่ต้องจำก็ได้เยอะแยะ เกิดขึ้นมาสอนหลักธรรมหลัก